สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรนะธัญญาพลนะฮะ ธัญพล ธัญพร ไม่รู้นะครับ ต้องออกเสียงยังไง ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะฮะ เป็นอิรักสีเหลืองที่มุมขวาบนนะครับ และคู่ต่อสู้ของเขา ห้าห้าห้า เบเรต้านะครับ เป็นอิรักสีเขียวที่มุมซ้ายล่างนะฮะ อ่าวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Heck Freezes Over นะฮะ แมปยอดนิยมคงไม่ต้องพูดบ่อยนะครับ หลายๆท่านก็รู้กันดีนะครับ ว่าปกติมันจะเป็นแมปเอาไว้เล่น สองสอง นะฮะ ก็คือผู้เล่นสี่คนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอามาจัดเป็นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะฮะ อ่า ก็จะเป็นเหลืองกับเขียวสู้กันนะครับผม แมตช์หนึ่งหนึ่งนะฮะ เป็น Mirror Match ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นอิรักกันทั้งคู่เลยนะครับ ตอนนี้โรงรถมาแล้วนะฮะ ฝั่งสีเหลือง สีเขียวล่ะ ก็มาแล้วเช่นกันนะครับ ใช้วิธีการต่อโรงเก็บแร่ลงมานะครับ แต่ว่าสีเขียวน่าจะสร้างโรงทหารไกลๆกว่านี้หน่อยนะ ประมาณนี้ครับ เนี่ย มันจะได้โรงเก็บแร่ใกล้กับเพชรเพชร เอ้ย เพชรพลอย พวกกองเงินกองทองตรงนี้นะฮะ มันจะได้เก็บได้ใกล้ขึ้นนะครับ อย่างนี้นะฮะ คือสีเหลืองเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะฮะ แต่ว่าเบเรต้านี่เป็นคนไทยนะครับผม อ่า ฝั่งสีเขียวเนี่ยเป็นคนไทยนะฮะ สอบถามมาแล้วเรียบร้อย อยู่ใน clan ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ ห้าห้าห้า นี่ก็คือ clan คนไทยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมีชาวต่างชาติอยู่ใน clan นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าคนเบเรต้าเนี่ยเขาเป็นคนไทยนะฮะ โอเค ช่วงแรกปั๊มรถเก็บแร่ออกมาก่อนนะครับ เพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะฮะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คันนะครับ ของฝั่งสีเหลืองและฝั่งสีเขียวมีอยู่ สี่ ห้า คันนะฮะ ก็ถือว่า economic ตามหลังไปนิดหน่อยนะฮะ บริเวณกลางแผนที่ <coughs> บริเวณกลางแผนที่ก็จะมีพลอยอยู่นะครับ คุณสามารถต่อฐานลงมาเพื่อที่จะขยายเพิ่มเติม หรือจะใช้วิธีการย้าย เอ็ม ซี วี ก็ได้ แต่ว่า เอาจริงๆ คือย้ายฐานใหญ่ ย้ายฐานใหญ่ลงมากลาง ทุย ย้ายฐานใหญ่ลงมากลางข้างล่างนี่ก็จะโอเคกว่านะครับ เพราะว่าถ้าต่อ ทุย ถ้าต่อฐานเนี่ยมันจะยาวนะ มันจะไกล ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนะครับ เปิดด้วยแมงมุมนะ แมงมุมมาอยู่หน้าบ้านสีเขียวนะครับ ยังไม่กล้าเข้านะฮะ รถเก็บแร่เต็มไปหมดเลยนะครับ อ้า มีการสร้าง sentry gun ขึ้นมาด้วยนะครับ เอาไว้ป้องกันแมงมุมให้วิ่งเข้ามานะ ซึ่ง sentry gun เนี่ย damage มันก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แรงกว่าทหารเกณฑ์ปกตินะ ยิงแมงมุมทีเดียวตายเลยนะ พังเลยนะครับ สีเหลืองว่าไงครับ สีเหลืองออก Rhino มาสองคันนะฮะ สองคัน สาม สี่ ห้า คันนะครับผม แล้วก็มีเรดาร์มาแล้วนะครับ หอเรดาร์ radar tower นะไว้ปลดล็อก tech tier สองนะ อ่าแล้วสีเขียวตัดสินใจย้ายฐานใหญ่ลงมาข้างล่างนะครับ เอามากางไว้ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยใช่นะฮะ กางเลยครับ อย่างนั้นแหละฮะ แล้วก็สร้างโรงเก็บแร่ซะจะได้มี ทรัพยากรหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ แล้วสีสีเหลืองนี่ก็ช่วงสั่งสมกำลังนะครับเงียบมากนะฮะทั้งสองฝ่าย โอเคสีเหลืองต่อลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ แต่สีเขียวไม่ใช้วิธีต่อนะครับเพราะว่ากว่าจะต่อฐานลงมาได้มันก็ไกลอยู่นะฮะใช้วิธีย้ายฐานใหญ่ลงมาดูจะมีความ มั่นคงมากกว่านะ ผมก็ ใช้คำพูดไปเรื่อยนะบางที <laughs> ต้องขออภัย แล้วยังไงครับสีเหลืองจะเคลื่อนพลออกจากบ้านตัวเองไหมครับ มีไรโน่ฝูงหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็หมาอีกฝูงหนึ่งใหญ่ๆเช่นกันนะฮะ สีเขียวก็เช่นกันอ่า คาดคะเนจากสายตานะฮะกำลังรบก็พอๆกันเลยนะครับทั้งสองฝ่ายนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมแล้วนะฮะ มีการเอาหมามาแทงด้วยนะครับเพื่อทำให้ รถถังของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียจังหวะในการยิงนะครับเพราะว่ารถถัง เนี่ยมันจะไปยิงหมาก่อนนะครับมันจะไม่ยิงรถถังด้วยกันเองก่อนนะครับ โดยปกตินะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป้าหมายอยู่ใกล้กว่าก็เลยเลือกยิงก่อนนะ และแน่นอนครับคือการยิงมันก็ต้องมีคูลดาวน์ใช่ไหมล่ะอ่ะนั่นไงจะใส่กันแล้วอ่ะยังไม่ใส่โอเคยังไงครับโอ้โหแล้ววิ่งมาอยู่ในกอง อย่าเข้าไปที่กองแร่นะครับ speed มันจะลดนะฮะคุณจะเสียเปรียบนะฮะ แต่ดูทรงแล้วสีเหลืองนี่รู้สึกว่าจะมีรถถังเยอะกว่านิดหนึ่งนะ สีเขียวก็อืมอย่างเยอะโอเคมีมาเสริมมาเพิ่มมาเติมนะ ส่งหมาเข้าไป ส่งหมาเข้าไปทำไมครับสีเหลือง เอาใส่กันแล้วฮะ เขียวขึ้นหน้าผานะครับ เหลืองก็ต้องตามไปนะครับตามไปครับตามไปอยู่นะฮะ แต่ว่า mechanic ของเกมนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับใครอยู่สูงกว่าก็ได้เปรียบนะฮะ อ่า ยังไงครับตะลุมบอลเอาออกไปแล้วครับสีเขียว สีเหลืองตามนะครับอย่างนี้โอ้โหแล้วมีกองทัพสีเหลืองหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสายเลยนะฮะ มาเติมตลอดตลอดเลยนะครับผมจังหวะนี้เอาขึ้นไปแตกเรียบร้อย Battle Lab ยังไงครับ Battle Lab Battle Lab มาอย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไรไหมฮะ เพราะว่าสีเหลืองเขาก็เอ้ยเดี๋ยว ยังไงครับเอ้ยสีเขียว อย่าบอกนะฮะว่าสีเขียวกองทัพโอ้พังเกือบหมดแล้วนะครับ สร้างอายิงฐานใหญ่เลยนะครับโล่งโจ้งขนาดนี้ โอ้โหสีเขียวจังหวะควบคุมพลาดไปหน่อยนะฮะทำให้กองทัพของเขานี่สูญสลายหายไปกับตาอย่างรวดเร็วนะครับ ต้องออกแมงมุมมาแก้นะครับผม แล้วมันวิ่งแมงมุมมันไป โดดใส่ม้าโอ้แล้วมันไปเข้ารถอืมโอเคเข้ารถจนได้นะ โอ้ได้สามบั้งด้วยนะฮะคันนี้เรียบร้อย อ๋อสามบั้งก็คือตัวที่โดนแมงมุมเข้านะฮะ ฐานใหญ่แตกไปแล้ว โรงรถก็แตกหมดแล้วนะฮะเมื่อกี้มีแมงมุมออกมาพอดี แต่ว่าไม่ทันไรนะฮะถึงคาดก่อน สีเขียวคุณเบลเรต้าต้องสร้าง Tesla Trooper ขึ้นมาช็อตนะครับผมแก้ทางนะฮะอย่างนี้ Tesla Trooper ก็เป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะที่ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่า ถ้ามาลักษณะอย่างนี้นี่แล้วยังไงครับอ้าวในขณะเดียวกันสีเขียว อ้อมด้านหลังนะฮะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะฮะต้องขออภัยด้วยมัวแต่สนใจด้านล่างอยู่ ได้สามบั้งหนึ่งคันต้องดีนายทิ้งนะครับอย่างนั้นแหละ ฐานใหญ่ก็แตกเช่นกันนะครับผมตอนนี้ทั้งคู่ไม่มี เอ่อลานก่อสร้างแล้วนะครับฐานใหญ่ไม่เหลือแล้วนะสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมไม่ได้แมงมุมวิ่งมาต้องถอยก่อนอย่างนั้นแหละฮะ คือเกมนี้เนี่ยแมงมุมในภาคสองเนี่ยมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคือมันจะไม่ไม่วิ่งแล้วก็โดดเข้าเลยนะครับมันจะมีการหยุดชะงักนิดนึงก่อนแล้วค่อยโดดเข้าไปนะฮะ มันจะไม่เหมือนภาคสามนะครับคือวิ่งไปปุ๊บใส่เลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเกมภาคสามเป็นไงก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะฮะที่ origin dot com นะ Red Alert สาม ยิงทิ้งนะครับโอ้จังหวะนี้ ยังไงครับแมงมุมอือหืออุ้ยเยอะเอาโดดไปได้แล้วตัวหนึ่งนะครับโอ้โหฝูงแมงมุมยังไงครับ สามบั้งสามบั้งสามบั้งจะรอดไหมครับสามบั้งยังอยู่นะฮะโอ้ยิง Desolator ทีเดียวตายเลยฮะมายิงรถเก็บแร่ พังไหมครับยังไม่พังนะครับหันมายิงคันนี้ต่อนะครับแล้วก็มีไลโน่สีเหลืองอีกฝูงหนึ่ง มาไล่เก็บนะฮะในขณะเดียวกันยังไงครับ Tesla Trooper เยอะมากนะครับทางฝั่งนี้ สีเหลืองก็ไล่เก็บสิ่งก่อสร้างของสีเขียวไปเรื่อยๆแมงมุมวิ่งมาอือเจอหน้ากันพอดีนะครับ แล้วยังไงครับลักษณะนี้สีเขียวเข้าออกจากบ้านสีเหลืองได้ยังเนี่ยหรือว่าพังไปแล้วฮะ ไม่เห็นนะ โอ้สีเขียวคุณเบเรต้าจะ เออจะเล่นทหารราบเออก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่า เขาเหลือแค่เทคของทหารราบนะแต่แล้วเขาก็กดยอมแพ้ไปนะมันสู้ไม่ไหวหรอกครับคือถ้ามีอยู่แค่นี้นะชัยชนะก็เลยได้ตกเป็นของคุณธัญพรนะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับฝั่งสีฝั่งสีเหลืองนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะโดเนทมาเพื่อเป็นกำลังใจก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ